เราเกิดมาเป็นไทยนายยาเธอต้ององอาจต้องสืบชาติชนกใน ด้วยน้ำใจที่ห้าวหาญ เช่นบรรพชนหรือคนไทยเมื่อครั้งสมัยโบราณจำเนียนการบรรพชน คนสำคัญ เช่นพระเจ้าตากสินหรือนรินทราชท่านพระราชได้กอบกู้ ชูเขตขัน เป็นลูกจีนไม่งงนะคนสำคัญมารดานั้นชื่อนกเอียง เลี้ยงท่านมา จนอายุท่าน9 ขวบหรือประจวบเหมาะได้ติดต่อกับครู ท่านผู้รู้คาถา ชื่ออาจารย์ทองดีนะผู้ปรีชาสอนคาถาเรียนรำ จนชำนาญ ครั้นต่อมาท่านได้เป็นมหาดเล็กถึงอย่างเด็กกวิชา เปลวกลาหาน ครั้นอายุ15หลวงตัดบ่วงมารเข้าทำการบรรพชา รักษาธรรม อยู่ได้3 พรรษาหรือตลาดซึกการตื่นลึกครบถ้วน ปาหนาหลวนคมคำ ท่านได้รับตำแหน่งนางแง่งประจำท่านได้ทำความเด่น โอหายสำคัญ ครั้งสมัยแผ่นดินเอกทัตก็ได้ยกล่วงกบัด ครองเขตคัน ชื่อยาตากรองเมืองตากสมัยนั้นก็จัดสรรทางาน เพื่อจะกู้บ้านเมือง เมื่อครั้งพม่าได้มาตีนะทีแรกทันตีแต่การรบ แต่ยังไม่ฮบเพื่อง จนชาวเก้ากระบือก็ได้หลือเหลืองจนชาวเมืองประทานยศความดี ให้ชื่อล่วงวิเชียรปราการเชี่ยวชำนาญการศึก อย่าเออไม่นึกนี้ อยู่ข้างหลังนะพม่าได้ล้อมธานีทำได้นี่ก็เพราะเจ้า ไม่เข้ากัน โอกรุงศรีอยุธยาหรือทูหนู นาอานาถ โอกรุงศรีอยุธยาหรือนานาถพมากว่าเราสับสิ้น ตุกทิ้นทาน ข้าพี่น้องฟ้องไทยน้ำมันไหลลานมันทำการทารุณเรา ยับโลเผาทั้งเป็น พระเจ้าตากหรือพรหมพลังมาตั้งเป็นกอกจึงได้ยกมาตีทับ เพื่อดับเค้น พวกพม่าแยกใหญ่นะใต้กระเด็นไปได้เป็นเอกราช สืบชาติมา ทำได้กล่องสมบัติมา15 ปีเสียสติเลือจัก จะรักษา ถูกนำตัวไปประหารมาพรันชีวานิจจาเวนองค์ พระทรงท่าน ตัวท่านตายแต่ตัวไม่ใช่หรือเฉพาะคุณนามนามชื่อ อย่าเถอะเรายังเหลืออยู่เท่านั้น เราเกิดมาทีหลังนะกันทางนั้นจงช่วยกันกู้ชาติ ศาสนาไทย เกิดเป็นไทยหรือไทยต้องรักถึงศักดิ์ศรีแต่ใครบุกรุกถึงที เราจะหนีกันไปไหน อันไฟลงหรือตรงสวัสด ปานหานะของชาติไทยให้โบกสวัยด้วยพระพาย เออเยอะ ลายเศร้าทง ให้โบกสวัยด้วยพระพาย เออเยอะลายเศร้าทง